ต่อไปจากผู้ช่วยหาเสียงจากก้าวไกลครับ
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับกับ1 นาทีทำไมต้องเลือกก้าวไกลครับ
อนาคตของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับ แต่มันเป็นการยืนยันเรื่องง่ายๆพื้นฐานที่สุดก็คือประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต แค่นี้เองครับง่ายๆครับ จะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใคร แต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้ แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการ ที่ยังไปรับใช้เผด็จการ ถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขา หรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละ ที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที ขอโอกาสนี้ ให้ประชาธิปไตยไทยเติบโตและเบ่งบานขอโอกาสก้าวไกล2ใบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือเหตุผลทำไมต้องเลือกก้าวไกลกับธนาธรครับ
มีพาดพิงเหรอ
พาดพิงผู้แทนผู้พาดพิงนักการเมืองทั้งประเทศ ถ้าคุณไม่ชอบนักเมืองคุณอย่าเป็นนักการเมือง นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
ทุกท่านครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้ครับ นักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตย นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
อ้าว
เฮ้ย
ให้30วิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้ 30วิ30วิ
ผมถามหน่อย มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สว250 คนที่เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
แล้วคราวที่เลือกตั้งนายก200เท่าไหร่พี่โอ้253ใช้สวหรือเปล่า
แล้วที่กกต.ไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ
อ้าวพอหอมปากหอมคอ
เอา
กกต.
พอหอม
พอ
แต่งตั้งโดยใครครับ
ปากหอมคอ
หอมปากหอมคอหอมปากหอมคอครับ
หอมปากหอมคอ